สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Pyromancer แล้วนะ แล้วก็เช่นเคยครับ ผมก็แพ้ย่อยยับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โอเค เมื่อวันก่อนครับมีการอัปเดต patch ใหม่มา ซึ่งไม่ใช่อัปเดตต้องบอก rebalance สิ rebalance patch ใหม่มา ซึ่งมันไม่มีรายชื่อของไพโรฮะอยู่ในนั้นไม่มีการ buff หรืออัปเดตอะไรฮะ โอเค เราไปสุ่มกระเป๋ากันเลยฮะ กระเป๋ากะเอ้ยเดี๋ยวนะ ได้ของดีนี่หว่าอ่าได้ของดีได้กระเป๋ากาชามาฮะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มาสุ่มปุ๊บอืมได้ขวดยา ผมไม่ค่อยชอบเลยอะ ไม่ค่อยชอบเลย เดี๋ยวต้องหาอาวุธหน่อยฮะ อาวุธ อ่านี้มา เออ มีอะไรอีก ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้วางตรงนี้มีโล่ เดี๋ยวซื้อโล่มาก่อน กล้วยล็อกไว้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ อย่างน้อยๆขวดยานี่มันก็สามารถที่จะสร้าง buff ให้ได้นะสาม buff ครับ random ด้วยนะ แบบ random อ่ะโอเค ใช้ไปก่อนนะ ใช้ไปก่อน แล้วฝ่ายตรงข้ามมีเลือดมากกว่าเราฮะ มีไฟด้วย นะแล้วน่าสงสารเนาะไอ้กระเป๋าตัวนี้มันก็กากเกิน เออ อยากได้ช่องมากกว่านี้หน่อยอ่ะ แบบ คือมันกาชา มันกาชา มันไม่มี buff อะไรเลยอะ <laughs> อ่ะ ชนะมาได้ครับ มีลูกไฟมา เดี๋ยวต้องซื้อนะ ก็ปกติคือแบบไม่ซื้ออะ ปกติไม่ซื้อนะ เอานี้มา เอานี้มา อ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาโล่ออก อันนี้วาง ปั๊บ อืม อันนี้วางตรงนี้ นี้มาวางนี่ ลูกไฟวางตรงนี้ อ่า เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ ไฟวางตรงนี้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ คือปกติลูกไฟเนี่ยเราจะไม่ซื้อกันใช่ไหม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีให้อยู่แล้วครับ แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ได้กาชาอะไรหรือยังไงนะฮะ แล้วผมเล่นแล้วผมพลาดบ่อยมาก แบบว่าใส่ของไปปุ๊บแล้วมันหายไปเลยอะไรเงี้ย คือแบบบางทีก็อึดอัดงงๆเหมือนกันฮะ เออ โอเค เอาช่องมาครับ ได้ช่องมาปั๊บ เอาพริกมา แล้วก็ reroll หนึ่งที มี waystone อีกก้อนหนึ่งถือว่าดีมากครับ ถือว่าดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาไฟออก แล้วก็เปิดกระชา แล้วก็ล็อกคาถา <laughs> ล็อกคาถาด้วยนะ ล็อกคาถาไว้ฮะ แล้วก็เอาพริกขึ้น อ่า พริกขึ้น แล้วก็ เดี๋ยวหนาม เออ เดี๋ยวต้องล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วไปกันต่อครับ เอ้ย เอากล้วยขึ้นไปวางหน่อยก็ดี ล็อกกล้วยไว้ฮะ ไปกันต่อครับ ทำไมผมถึงต้องสุ่มมัน เพราะว่าผมอยากได้ลูกไฟแค่นั้นฮะ แค่นั้น เพราะว่าเดี๋ยวดาบเดี๋ยวผมจะได้ waystone แล้วครับ ถือว่ารวมของได้ไวนะ แต่ตอนนี้เราไม่มี mana ใช้ครับ ไม่มี mana ใช้คาถาผมเนี่ย damage สิบเอง เออ damage สิบเอง อืม มีน้อง stone เอ้ย น้อง stone นี่เดี๋ยวผมขาย ไม่ขายไม่ขาย เดี๋ยวผมเอามาสุ่มเพิ่มฮะ เอามาสุ่มเพิ่มอันนี้อะ Shopping item use buff มีเหรอ อ๋อมี item use buff gain หนึ่งสอง max เลือด ไม่มีดีอะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยแล้วกันฮะ เอานี้มา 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 ปั๊บ reroll หนึ่งที มีอะไร อืม ไม่มีอะไรเลย reroll อีกหนึ่งทีมีบลูเบอรี่ มีช่องฮะ แล้วก็มีกูเบิร์ดครับ เดี๋ยวผมมารวมเป็นกูเบิร์ดพริกเนาะ อ่ะ นี่วางตรงนี้ นี่วางนี่ อันตรงนี้วางตรงนี้ อันนี้เอาออก โล่ใส่เข้าไป เดี๋ยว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 ล็อก <laughs> ล็อกกระเป๋าก่อน เอาอันนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ไฟใส่เข้าไปฮะ ขาย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขายครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มให้หมดเลย เมื่อวันก่อนนี้ผมไปเห็น เห็นคนที่ใช้กล่องสุ่มนะฮะ กล่องของขวัญ ซึ่งเขาสามารถที่จะสุ่มกูกูเบิร์ดลุงออกมาได้สองตัว เออ อันนี้คือ คือ คือความลับของเขานะฮะ กูเบิร์ดลุงเนี่ย ราคา หกสิบแปด บาทครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องขายของทั้งช่องของเขาให้หมดครับ ให้เรามีเหรียญเนี่ยทั้งหมด หกสิบแปด บาท พอได้ครบ หกสิบแปด ปุ๊บเนี่ย เขาจะสามารถหรือมีโอกาสสุ่มออกมาได้นะฮะ สุ่มออกมาได้เลยนะ เออ อันนี้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดของแป๊บนึง มันกลายเป็นว่า อ่า เราต้องมีตังค์ หกสิบแปด บาทเพื่อสุ่ม ปึ๊บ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  อันนี้วาง เดี๋ยวนะ อ้าว ไม่มีช่อง ไม่มีช่องเหรอ ปึ๊บปั๊บ นี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ เอิ่ม อ่ะ โอเค ยอมสักหน่อย ยอมสักหน่อย แล้วก็เอา เอามีดนี้วางไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารวมมีด อันนี้รวมกูเบิร์ด นี้วางนี่ นี้วางนี่ โอเค ไปกันต่อฮะ การที่มี หกสิบแปด บาทเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะได้กูเบิร์ดลุงเลยนะฮะ เพราะ แล้วทีนี้เขาทำแบบนั้นสองครั้งมั้ง แล้วเขาได้กูเบิร์ดลุงสองตัว <laughs> แล้วแบบ แล้วคนอย่างผมที่แบบว่า ไม่เคยที่จะรวมกูเบิร์ดลุงได้นี่แบบ อีหยังวะมากเลยนะ <laughs> คือแบบอีหยังวะมากเลย มันก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนแบบว่าเขามีรูปแบบการเล่นนะฮะ ซึ่งผมเป็นพวกแบบว่าเท เทครัวตั้งแต่แบบเว็บแรกๆอย่างเงี้ย มันก็สู้เขาไม่ได้ใช่ไหม เออ เทครัว <laughs> เทครัว อันนี้มาครับ ปลดล็อกอันนี้มา บลูเบอรี่มาฮะ รีโล ไม่ได้แล้ว ตังค์หมดแล้วเหรอ ตังค์หมดแล้วฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางนี้ได้ครับ เอาถ่านวาง เอานี้วางไป ไหนๆก็มาแล้วฮะ ทำประโยชน์ให้กันหน่อยนะครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เรามีชีส เอ้ย ไม่ <laughs> เรามีกูเบิร์ดครับ แสดงว่าเรามี มีไฟแล้ว อ่า มีไฟ ตอนนี้มีไฟแล้วนะ มีบลูเบอรี่ บลูเบอรี่ก็ โอ้โห กว่าจะ trigger ขึ้นมา ตอนนี้ mana เราไม่พอฮะ mana เราไม่พอ อืม ตี ตอนนี้เรามีฮิต สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบห้า ปุ๊บ คริจบครับ อืม ได้อยู่ ได้อยู่ บลูเบอรี่อีกลูกหนึ่งฮะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวผมเอานี้มา บลูเบอรี่มา reroll หนึ่งที มีพริกอีกเม็ดหนึ่ง เอาถ่านมาใส่ฮะ แล้วก็ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ฮะ อันนี้ปลดล็อกไป ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมี Falcon Blade แล้วครับ ผมเพิ่งจะรวม <laughs> รวมของได้ ผมเพิ่งจะรวมของได้ มันมี Falcon แล้วอะ แล้วเขาเล่นเน้นสายเจาะเกาะด้วยนะ แล้วช่องเขาเหลือเยอะมากครับ ช่องเหลือเยอะมากเลย ตี เฮ้ย damage เราไม่ธรรมดานะ อืม อ่ะ โอเค เรามีของเนี่ยประมาณนี้แล้วฮะ เอาไงดีเรา เอาไงดี คือผมอยากเล่นคาถาครีฮะ คาถาครี แล้วการเล่นสายครีเนี่ยมันก็จะมี Falcon Flame เอ่อ Frozen Flame ฮะ Frozen Flame เล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละ เล่นได้สายเวทมานา เล่นไหม ส่วนอันนี้ผมขายไปหยิบอันนี้มา ปั๊บ วางไปก่อน วางไปก่อน แล้วก็มีตังสิบแปดบาท ซื้อนี้ ซื้อนี้ แล้วก็ แล้ว อันนี้วางตรงไหนไม่ได้ฮะ อันนี้วางนี้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นคริ คริคริ อืม คริคริ ไอตัวเนี้ยมันจะไปใช้รวมของนะ รวมของฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจมันไปรวมกับมังกรได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้ใช่ไหม เออ ไม่น่าจะได้ฮะ damage ผมยี่สิบหกแล้วฮะ ถือว่าไม่แรงนะ ถือว่าไม่แรงครับ อืม ได้กระเป๋า อืม เดี๋ยวสุ่มใหม่ สุ่มใหม่ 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 แล้วก็ไฟวางไว้ตรงนี้ อันนี้วาง วางตรงนี้ก็ได้ อันนี้วางนี่ นี้วางนี่ เวสโซน เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ยังไม่เอาขึ้นครับ reroll หนึ่งที มีช่อง มีช่องให้ครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ reroll หนึ่งที มีสมุด อ่า ตรงนี้หนึ่งอันฮะ มีชุดด้วย ชุดเนี่ยมันสามารถรวมได้นะ รวมได้ครับ รวมไหม เดี๋ยวรวมครับ ล็อกไว้ก่อนฮะ แล้วก็เอานี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ไปกันต่อครับ กระเป๋าอันนี้มันสองบาทเนี่ย รวมได้แต่เฟรมแน่ๆเลย ใช่ไหม น่าจะได้แค่นั้นครับ ตี้ ตี้ ตอนนี้โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสิบสอง ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการสร้าง heat ฮะ ในการสร้าง heat ขออีกที่ โอ้โห นิดเดียว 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 อ่า มีตา mana mastery ครับ มีไฟออกมา มีไฟ เอามีอันนี้ใส่เข้าไปต่อ mana mastery อ่า อาจจะต้องใช้เขาแล้วครับ ต้องใช้เขา ปุ๊บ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  วางตรงไหนได้ ต้องวางนี้เหรอ <laughs> วางตรงนี้เดี๋ยว อ่า สลับช่องฮะ สลับช่อง เออ สลับช่องปั๊บ นี่วางตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็เอานี้ออกมา กระเป๋านี้ออกมา ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็วางของแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ กระเป๋านี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวหาของแพงๆไปใส่ให้มันฮะ ไฟตรงข้ามโอ้มีลูกไฟเยอะเลย เยอะเลยฮะ แต่เขามีอาวุธแค่สองชิ้นครับ แต่เขามีกูเบิร์ดสองตัว แสดงว่าเขาจะเน้นไปที่การ การฮิว การฮิวฮะ แต่นี้เรามีคริ โอ้โห คริได้สะใจ เออ มางี้ดิ มางี้ดิ เออ มางี้ดิ เอามีไฟมาสองอันครับ หมดแล้ว ไฟ <laughs> มาหมดแล้วครับ เอานี้ออกมา แล้วก็ อืม เดี๋ยวอันนี้วาง ขยับก่อน <laughs> จัดช่องนะ จัดช่อง ตั้งเหลือหกบาท เหลือหกบาท reroll หนึ่งที เอามีช่องมาแล้วฮะ มีช่องมา นี้วางไว้ไกลๆก่อน มีช่องมาปั๊บ อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอ่อ มานามัสซีรีเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ล็อกไว้ก่อนนะ ล็อกไว้ฝากไว้ นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ วางไว้นี่ อ่า เดี๋ยวรวมกันแล้วครับ รวมกันแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมขายเลยแล้วกันฮะ อันนี้ล็อกไว้ reroll หนึ่งทีมีมานา อ่า หยิบมานามาก่อนครับ ไม่ได้รวมกับมังกรใช่ไหม ไม่ได้รวมฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีน้องหมา สองตัว คริสามสิบสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสคริอยู่แต่เขาใช้ไอ้มีดถางหญ้าฮะ มีดถางหญ้าก็แรงนะ แต่เราแรงกว่าครับ ตี เฮ้ย แรงกว่า เอ้ย มี ปลื้มใจ ได้พูดคำนี้ เออ โอเค ได้มาแล้วฮะ ได้มาแล้ว แล้วก็นี้วางตรงนี้ อ่ะ เอาอันนี้มา แล้วก็เหลือสองบาท อันนี้วางตรงนี้ไปก่อน ใช่ไหม ใช่ เอาวางตรงนี้ไปก่อน แล้วก็นี้วางท่านี้ได้นะ วางท่านี้ แต่มันจะตีช้าลงไง ตีช้าลงครับ ปึ๊บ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  นี่วางตรงนี้ มานามัสซอรี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ต้องวางตรงนี้อ่ะ ต้องวางตรงนี้ อ่ะ ได้ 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 ได้ฮะ ได้ ได้ อันนี้วางนี้ นี่วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ได้อยู่ครับ ไปกันต่อฮะ ตอนนี้อย่างน้อยก็มีชุดเกราะแล้วครับ ถ้ามีมังกรออกมานี่จะดีมากเลยนะ จะดีมากเลยครับ ปื๊ด โหลดขึ้นไป ปึ๊บ ปึ้ง โอเค บวก คลีออกมา คลีออกมา ขออีกทีนึง ไหนอะ คลีอะ คลี อื้อหือ ไม่เห็นคลีเลย เออ ไม่เห็นจะคลีเลย อือหือ เอาอันนี้มา ปั๊บ วางไว้ก่อน อันนี้ อ่ะ อันนี้อีกครับ ไม่รู้จะพอไหมนะ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็ วางไว้ วางไว้แล้วไปกันต่อฮะ ถ้าตัวนี้จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรามีฮีททั้งหมด สิบห้า หน่วยนะฮะ สิบห้า หน่วย ซึ่งไอตัวนี้มันใช้ทีละสองหน่วย สองหน่วย อาจจะไม่พอ อาจจะไม่พอ แต่เอาไว้ลบหนามฝ่ายตรงข้ามฮะ เนี่ย มันพ่นลบหนามได้นะ มังกรอ่ะ เป็นมังกรทั้งทีอ่ะ ลบหนามอ่ะ ตี ขออีกทีนึง อืม เอ้ย ไม่ได้เลยหนึ่ง อื้อหือ ยังแสบ เออ ยังแสบเลย เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ เอามาอีกตัวหนึ่งอะ เอาให้เต็มที่ครับ เอาให้เต็มที่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ reroll หนึ่งทีมี mana orb ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อฮะ แล้ว West Zone ผมยังไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้เลย West Zone ผมอะ อ่ะ มีเกราะแปดสิบเอ็ดหน่วย ใช้ไปก่อน ตี คลีแล้วครับ หกสิบแปด เอ้ยเอ้ย มีฝ่ายตรงข้ามมีลบ debuff มีลบ debuff มีลบ debuff ตี ตี ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ขออีก หืม โดนสวนมาได้ยังไงนะฮะ เขาคลีแรงกว่า เดี๋ยวนะ อืม เอาอันนี้มา ปั๊บ อันนี้มา ปั๊บ reroll หนึ่งที เออ ขออีกทีหนึ่งมีช่องฮะ มีช่อง เอาหยิบ หยิบช่องมาก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ตอนนี้เราน่าจะมีมานาพอนะ น่าจะมีมานาพอใช้ฮะ ตี อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝ่ายตรงข้ามเล่นค้อน ฝ่ายตรงข้ามเล่นแรงฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นแรง แล้วตี ตี หูย ฝ่ายตรงข้ามลบ debuff ด้วยอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามลบ debuff ตีไม่ทัน เราตีไม่ทัน อือฝ่ายตรงข้ามเล่นแรงอ่ะ หยอกนิดหยอกหน่อยไม่ได้นะ reroll หนึ่งทีมีมังกรตัวหนึ่งฮะ มีมังกรตัวหนึ่ง มังกรตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมหยิบอันนี้มาก่อน ปั๊บ reroll หนึ่งที มีอันนี้ด้วย reroll หนึ่งทีมี mana orb อืม หยิบ mana orb มาอีก เอา mana orb มาอีก อ่า อันวางไว้ตรงไหนดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้ปะ ได้ หยิบมาก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็ reroll อีกหนึ่งทีมีแมว อันเนี้ย ปั๊บ สายฟ้า สายฟ้าวางใส่ไหนได้เนี่ย นี่เหรอ อันนี้เหรอ ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห สายมานา สายมานานี่เขาเล่นสาย debuff เราฮะ เล่นสาย debuff โอ้โห แล้วสะท้อน สะท้อน โอ้โห แล้วเขาติด เขาไม่มีตัวไหนที่ใช้น้ำแข็งนะ เขาสะท้อนน้ำแข็งมาใส่เราฮะ สายน้ำ โอ้โห ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน reflect สอง debuff ฮะ ทุกๆสาม mana แล้วเขา เขา trigger เร็วมากครับ หนึ่งจุดเจ็ด เองฮะ แล้วเขาสะท้อน สะท้อนน้ำแข็งมา อืม เป็นสายที่น่าสนใจมากฮะ เป็นสายที่น่าสนใจแล้วเกราะเขาเยอะมากนะครับ บวก ยี่สิบ เกราะทุกๆหนึ่ง magic ที่เขา trigger ด้วยฮะ เขาติดด้วยเนี่ย เนี่ยเขาเน้นไปที่เกราะ แล้วก็เน้นไปที่การสะท้อน debuff ฮะ โอ้โห สายนี้แพ้ทางสุดๆฮะ คือถ้า ถ้าเป็นสายตีอ่ะสู้ได้แน่ แต่เราเป็นสาย debuff ไง เนี่ยเราสายความเย็นฮะ ก็เลยสู้ไม่ได้ โอ้โห น่าเสียดายมาก อ่ะ หยิบอันนี้มา ปั๊บ ได้ไหม ได้ เวสโซน สี่บาทนะ สี่บาทตัวนี้ต้องขายแล้วครับ ต้องขายแล้ว เอิม ขายโล่ไหม อ่ะ สี่บาทปุ๊บซื้อมาครับ วางไปเลย วางไปเลย แล้วก็ เออ อันนี้น่าขายทิ้งกว่า <laughs> น่าขายทิ้งกว่าอีกนะ อันนี้วาง ต้องวางท่านี้ด้วย ต้องวางท่านี้ อันนี้วางตรงนี้ อ่า นี้วางนี้ อืม ต้องนี้ขึ้น อ่า นี้วางตรงนี้ อันนี้วาง วางนี้เหรอ ไม่ต้องวาง วางท่านี้แหละ วางท่านี้แหละ โอเค ไปกันต่อฮะ เหลือหนึ่งชีวิตกับเวฟที่สิบเจ็ดฮะ โห เจอแต่ของโหดคืออะไรเนี่ย โหดมาก โหดมาก โอ้โห แล้วเราโดนสะท้อน debuff ด้วย โดนสะท้อน debuff ด้วย โอ้โห โดนคริยาว อือหือ <sighs> ไม่ได้เกิด <laughs> ไม่ได้เกิด คือถ้าเป็น เป็น patch ก่อนหน้านะครับ สาย สายที่ผมเล่นเนี่ย ผมมั่นใจนะ ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นโกงนะ เพราะว่าผมเคยพูดในคลิปนึงอะว่าสายน้ำแข็งเป็นสายที่โกงมากๆนะครับ เป็นสายที่โกงมากๆเลย แต่ตอนนี้คือแบบ อืม เอิ่ม คือหนัก หนักเลย หนักเลยฮะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ค่อนข้างแรง เจอเมื่อกี้นี่โดนสะท้อนมาผมก็ยังเจ็บไม่หาย เจอนี่เล่นอะไรเนี่ย คอสเบด <laughs> คอสเบด แล้วคอสเบดเขาเป็น เป็นไอ เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่ตีเร็วมากๆนะฮะ ตีเร็วไม่พอตีแรงอีกต่างหาก เอ่อ หนึ่ง damage ตีหนึ่ง damage ทำให้ตีเร็วขึ้น on hit หนึ่ง damage และเพิ่ม trigger เร็วขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับอาวุธชิ้นอื่นนะฮะ ธนูนี้ก็ยิงแรง ยิงแรงด้วย ยิงเร็วด้วยฮะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติฝ่ายตรงข้ามคลีเนี่ย ของมันอาจจะตีสองเท่า ไอ้ตีสองครั้งฮะ ซึ่งเป็น เป็นไอเทมที่แบบว่าค่อนข้าง ค่อนข้างปั่นอะ ค่อนข้างปั่นฮะ แต่โหเราสู้เขาไม่ได้ เนี่ย damage เราสี่สิบหกเลยนะ damage เราสี่สิบหกอะ damage เขาสามสิบกว่ายี่สิบกว่า แต่นี่ยิงสองครั้งไง ยิงสองครั้งก็สี่สิบห้าสิบกว่า ห้าสิบกว่า damage เรานี่ไม่ธรรมดานะสี่สิบหกแล้วอะ เออ แถม แต่เนี่ย ดูสิน้ำแข็งอะเขาไม่มีอันไหน เอ้ยเขามีอันนี้นี่ อ๋อมีตาเม็ดสีฟ้า เม็ดสีฟ้าทำให้เราโดนน้ำแข็ง แต่เขามีลบ debuff นี่แหละ เนี่ยลบ debuff clean สี่ random debuff คือแบบ เฮ้ย มันโดน เฮ้ย มายังไงเนี่ย แพ้ทางอ่ะ มันแพ้ทางมาก ๆ เลยนะ พอสี่ debuff เราสร้างสร้าง debuff ได้ทั้งเท่าไหร่เนี่ย ทุกๆหก หก heat เราสร้างน้ำแข็งให้สองหน่วย อันนี้ทุกๆสอง mana สร้างน้ำแข็งสามหน่วย อันนี้บอกว่าทุกๆสามวิกว่าๆได้น้ำแข็งสี่หน่วย อันนี้เขาบอกว่าใช้ heat หนึ่งหน่วยในการสร้างสอง heat อันนี้ทุกๆหนึ่งหนึ่งตีหนึ่งครั้งได้สิบสอง heat เอ้ย ใช่ไหม เออ ตีหนึ่งครั้งได้หนึ่ง heat คือมาถึงปุ๊บแล้วแบบไอ้นี่ตี double ไอ้นี่ตีตีเร็วอีกอะ <laughs> เออ ไอ้นี่ตีเร็วอีก มันกลายเป็นว่าแป๊บๆไอ้นี่ลบแล้ว เดี๋ยวลบ debuff เดี๋ยวลบ debuff สู้ไม่ได้ฮะ แพ้ทางสุดๆ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ